ใครที่สนใจฟีฟ่าคอยอย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่กับน้อง ไอ ดี น้องตัวซิงเหมือนเดิมนะครับผม อี พี ที่สามแล้วนะครับผมก็สั้นๆนะครับผมคอนเซปต์น้องตัวซิงก็ต้องใช้ตัวจากที่เปิดหาได้หรือทำ เอส บี ซี เท่านั้นต้องเป็น First Own เท่านั้นครับเป็นของมือหนึ่งเท่านั้นนะ น้องตัวซิงไม่ชอบของมือสองครับผมนะโอเคทีนี้ก็เราก็มีแพ็คค้างอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยแล้วกันนะ มีแพ็คไก่ซะเยอะครับไปเอา สามแปดสี่ก่อน เขียวๆหน่อยเว้ย โอ้โหทองล้วน สเปนอีกแล้วไอ้เหี้ย ปาเลโค สี่ห้าครับจัดไป มาหน่อยเว้ย มาโอ้โหไอสัตว์เอ้ยเขียวปลอมไอ้เหี้ยแต่ได้โบเว่น ก็พอใช้ได้นะผมว่า เอาผมว่าผมว่าลงทีมหลักได้ครับตัวนี้อย่างน้อยอย่างน้อยยังช่วยพอใช้ได้เฮีย ยังได้ใช้อ่ะดีกว่าพวกแบบตัวทองโง่ๆครับ โบเว่นครับ ยังพอฝืนใช้ได้อยู่แล้วก็ได้แฮร์รี่เคนทองไอ้เหี้ย และแปดห้าคูณสามไป โอ้โห หัวเซ้งอีกแล้วครับฝรั่งเศส ซี เอฟ เบนเซม่าเหี้ย ถ้าเป็นเอ็มบัปเป้นี่จบเลยผมบอกเลยครับ อุ้ยวันไดว่ะเฮ้ยโอเคก็ยังดีวะไอ้เหี้ยยังดีครับก็ยังดีเก้าวินน่าจะไหวไหมเก้าวินผมว่าไหวอยู่นะ ไอ้เหี้ย แค่เก้าวินเอง ไหวอยู่แหละผมว่าครับเก้าวินนี่ฮะโอเคครับและนี่ก็คือหน้าตาทีมของกระผมนะครับผมอันนี้นะหน้าตาทีมของกระผมนะ เอ่อก็เมื่อกี้ก็เปิดได้โบเว่นมาแบกครับส่วนบักลิงนี่ได้จาก Objective นะอันนี้ทำง่ายมากครับเล่นแค่สามเกมก็ได้แล้วครับก็ถือว่าเป็นตัวช่วย ไอ ดี น้องตัวซิงได้อย่างดีเลยครับตัวที่เหลือก็เปิดได้ตะกี้นะครับผมนะโอเค ไปลุยเลยครับฟุตแชมป์นรกนะครับผมร้อนแน่นอนสภาพทีมแบบนี้โดนตบเป็นขี้หมูขี้หมาแน่นอนครับเจอเดอะเพ้ง เอฟ ซี เตอร์เผงไม่ใช่เดอะเพ้งเตอร์เผง ยาชินสาลิบามนเทียนดิมิโนลิงค์ เจอลิงค์ ไปโหยเฮียจะให้ลิงก์มีความเร็วเปิดสวยหมดดิยังไงหักเข้ามาก่อนโอ้โหลิงก์มีความเร็ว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 ลิงก์คือลิงก์คือไปจะมาไหนโอ้โหมันล่อเสาแรกกูเลยว่ะมันรู้ทันครับเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเสื้อด้วยสีแมปแม่งเหี้ยเกินครับสวยลิง ลิง ลิงแม่งจ่ายเก้าเก้าแต่จ่ายจริงอย่างเบี้ยว โอ้ยเอาเอาได้ได้ไอ้เหี้ยเอาลิงลิงลิงโชคลิงใช้ความเร็วโชคครับลิงไอ้เหี้ยลิงมีความเร็วไอ้เหี้ยฉกมาได้ครับลิงมีความเร็วไอ้เหี้ยสวยยังไงลิงมีความเร็วลิงมีความเร็วลิงมีความเร็วลิงลิงโอ้โหลิงใจกว้างอย่างกับมหาสมุทรครับลิงลิงมีความเร็วมีซองให้เปิดด้วยเหรอดูดิอาหลีซงดิดิเย่ด็อกบาร์ไว้เฮียเอาวะโจโกเมสต้องดวลกับด็อกบาร์ครับโอ้
Lovely incisive pass. And he's in the clear.
ไม่ทันเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนมันเหลือเวลาอีกเยอะไอ้เหี้ยมันอาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งศูนย์ไอ้เหี้ยอาจจะเป็นสามหรือสี่ใจเย็นอาจจะเป็นสามศูนย์หรือสี่ศูนย์ก็ได้
Moving into the advanced position.
มีเวลาให้มึงเต้นอีกเยอะ
Karim Modric. Real chance. And a goal, the equaliser. Superb entertainment.
กุ๊ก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 
So underway.
ถ้ามึงสมมุติมาแล้วมันออกตัวดีสองตัวกูก็เอาแหละแต่รับประกันได้ไหมล่ะมันจะออกตัวดีสองตัวน่ะครับผม
Might be on for It's in the net thanks to Karim Benzema.
อยากเล่นเบนเซม่าทำมาจากไม่ครับเบนเซม่าเก่งกว่าพอสมควรนะ
Get the game
คันโตน่ามันหนืดมาก
disappointed to have conceded.
แล้ว stat ไม่ค่อย ดี
Can they mount a quick response here?
ไป ลิงก์ ลิงก์
Passing. Can he put it in?
ลิงก์ไปดิ ลิงก์ ลิงก์ไปดิ ลิง
So the ball is moving again.
ลิงก์
We've been treated to four goals. three one the score.
ผมสวัสดีครับได้ครับก่อนสวัสดีครับวันย่ากับโทนาลี่เหรอโทนาลี่ดีกว่า แบบกะหวานเจี๊ยบ
It was a dry walk to the gantry today.
นี่มีเอ็มบัปเป้แล้ว กูเริ่มกลัวแล้ว
Oh, nice work to get past his
โบโซสวยครับโบโซ ลิง
Really get at the opposition here. Can he put them in front?
ลิง
Yes is the emphatic answer. And you have to... De Bruyne.
ได้นะโอ้ย
Vitor Pereira.
โอ้โหมันลุกไวจังวะ โอ้โหเรียบร้อยดิไอสัตว์เอ้ย
Excitement, a back and forth
โล่งๆเลย
Karim Benzema.
ยังไง โบเวน โคตรกับแพ็คผมเลือกโคตรแน่นอนครับ ผมถึงบอกไงไอ้เหี้ยผมถึงบอกว่าแบบมันห่างกันเยอะ เวลาเล่นน่ะ มันห่างกันเยอะ
Ideal night for football, you've got to say. I'm your match commentator, Derek Ray, and I must say this looks promising.
อุ้ย
Great attacking play.
โอ้โห คมกิบไอ้เหี้ยลูดีเจอ
one nil, and they'll feel they
ก็โดนยิงทีเดียวเองนะเนี่ย ไปเลยครับ แตกเลย
rolling again.
คืนก่อนไอ้เหี้ย
Many negative passes. If they can get the ball into the front areas, that little
ลิง ลิง
Thrilling stuff here.
ลิงคือ คูลัสผมว่ายากกระจอกครับแคลคูลัส ผมสอบแลคโตบาซิลัสโดนยิงคนไหน ผมสอบแลคโตบาซิลัสยังไม่เห็นจะมีปัญหาเหี้ยอะไรเลยครับ
So the ball is rolling again. To go then.
สวย
That's very good refereeing to let the play flow. It might be.
โอเค สวยครับโบเว่น
Goal! Technical excellence to finish. And they're on the front foot.
ออกเคลียร์ไม่ออก
Near the end of this
อย่าพรวย
Might be dangerous.
โอ้โห เข้าได้ไงวะ
This is why we adore this game. Late drama, and now they're in.
เอ้า ชนกันเองอีก
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
สวย
Well, they have the ball once more. Now, Attacking possibilities here.
สวยไม่ล้ำ
Surely.
โอเค ถ้ายิงออกนี่กูทำไงนะเฮ้ยตัวผมใช้อนาล็อกครับอนาล็อกขวา ยิงออกนี่ฮาเลยนะ
Again here. And he's broken free.
ลิง ลิง ไม่มี ลิง ลิง
They need to get tighter here. Will he play it in? Oh, breezing past him.
เอา
Can they convert?
ลิง ลิง
Defense time and again.
โอเคมาเปิดแพ็คเลเวลสิบห้าครับ มา อันนี้ก็ มีเหรอเหรอมีเหรอ ไอ้เหี้ยอันนี้ก็อีกขย่อนหนึ่งครับผมนะอันนี้ของเมื่อกี้เล่นไปสี่เกม แวะมาเปิดแพ็คหน่อยครับเพราะมันได้เลเวลสิบห้าได้การันตี Shape Shift พอดีเผื่อได้ของไปเสริมทีมนะครับ player pack จัดไป ขอดีๆหน่อยขอดีๆขอดีๆมาว่ะไม่พรีเมียมว่ะ ไอวอรี่โค้ดโหใบยี่เฮีย แต่ก็ยังดีนะก็ได้เสริมทีมแหละครับใบยี่ครับ ทองล้วนไอ้เหี้ยตามเลยครับทองล้วนเอ้ยได้คาเบล่า จี เค เอามาทำเหี้ยอะไรครับ คาเบล่ากับสเตเกนใครจะเก่งกว่ากันวะ ได้ใบยี่มาเสริมตัวหนึ่งส่วนคาเบล่าสำรองไป
Ray in position to bring you live match commentary.
โอ้โหเฮียทีมมันจัดเต็มจังวะทีมนี้
Always on these occasions is Stuart Robson. And it's all about
กินข้าวปั้นอุ่นไมโครเวฟไหมหมายถึงโอนิกิริในเซเว่นอ่ะนะไม่อุ่นครับ
What might we see today, Stuart?
ไม่อุ่น
And in attack, Diogo Jota plays.
Oh, look out, Derek, chance here.
สวยครับลิงค์ เจอเต้นพวกใส่กวนตีนกวนตีนทำไงดีพี่ก็ต้องพยายามยิงมันคืนให้ได้ครับโอ้โหใบยี่มึงเอาหน้าจุ่มขนาดนั้นมึงไม่คิดจะแย่ให้หน่อยเหรอ
See what happens next. Rijkaard.
ไม่ไม่น่าคุ้มไหม เดี๋ยวไว้ถ้ามีตัวแทนก่อนอะเป็นสำรองเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนครับ
Just needs to stay level-headed
ถ้าแบบเป็นสำรองเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
Oh, there it is. Can they forge ahead?
สวยโปรเฟส
They do. And you've got to say they're good value for the lead. So back underway. Intrigue. Oh, managing to beat him. Can't miss, surely. Oh, a goal! And every nightmare, because this will go down as a
เฮ้ย สภาพ ใครโจโกเมสปะใครเมื่อกี้ว่าโจโกเมส ผมเดานะแต่ผมไม่รู้เมื่อกี้มองไม่ทันครับว่าใคร แต่น่าจะโจโกเมสถ้ามาสภาพเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นโจโกเมส ไป ยังไงโบเว่น สวย อาเก้าเช่ามาจากไหนเขาแจกครับโอ้โหอย่างเบี้ยวโชต้า เฮ้ยเสียอีกแล้ว พลาดกลางสนามเสียอีกอะ คือกูรู้ว่าทีมกูกากโกกูตัวทองแต่ลูกนี้ถ้าเข้านี่กูโกรธเลยนะครับ สวยไม่ล้ำ โอ้โหยิงไม่เข้าแต่ได้ตามซ้ำโอเคมีความเร็วครับ ลิงแบกอีกแล้วครับเอ้ยลูกสุดลูกสุด เฮีย เฮียประมาทไม่ได้ลิงแบกอีกแล้วครับ ลิงแบกอีกแล้ว มีความเร็วครับ ลิงมีความเร็วเฮีย ลิงมีความเร็วครับพลาดนะลูกแรกยิงไม่ดีครับแต่ยังเร็วกว่ายาชินครับ ลิงมีความเร็วเฮีย ถ้าให้เล่นศูนย์ศูนย์น่ะเล่นเฮีย ก็ไม่ได้แบบถึงขนาดแบบถอดจิตเล่นขนาดนั้นหรอกให้เล่นศูนย์ศูนย์น่ะเล่นแต่โดนนำแล้วมันเหนื่อยเฮียตาม โจโกเมสมีความเร็ว โอ้โหไอสัตว์เอ้ย อะไรวะ เฮีย อีกแล้วเหรอ สวยยังไงลิง ลิง ลิง เฮีย ก็ถ้าแมตช์นี้มึงไม่ได้วินก็เพราะว่ามึงพอสนี่แหละนะ
Presence alone just caused him a problem. Well, just listen to these fans. They're urging their team to score here and take the lead.
Who's going to get on the end of it?
นี่ไง ผู้รักษาประตูออกมายืนคุมเส้นนะ ชื่ออะไรวะ อันนั้นอะ อันนั้นอีกห้าแมตช์ครับ ยังไงลิงลิงมีความเร็ว แม่งกระตุกชิบหายเลยว่ะไอ้เหี้ย อีโนเอฟเก่งอยู่ครับเก่งอยู่ ไอ้เหี้ย
Underway again with the score at three one.
เออเชฟชิปครับเชฟชิปครับ
Well, possibilities in the centre. Can he take advantage?
สวยครับโชต้าเบนเซม่าหม่งชง อีก โอเค ออกสี่เกม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปออกอีกสี่เกม แล้วก็ไปเปิดแพ็ค มาครับผม มาฮะ ฟุตแชมป์ครับผม ครั้งแรกครับผม โอเคปะเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันครับผมนะ เปิดแพ็คฟุตแชมป์กันครับผมนะ มาครับผม รู้เรื่องแน่นอนครับนะ แพ็คแบบแน่นๆน่ะ แน่นๆครับ เดี๋ยวแพ็คนี้ก่อนแล้วกัน แปดสี่สองโกครับ ผมว่าทีมจะอัพขึ้นมาเยอะเลยครับ จากใช้ตัวทองนะ ทีมเราจะดูโดดเด้งขึ้นมาเยอะเลยครับ เย้ได้เอ็นคุณครูว่ะ สำรองได้ครับ สำรองได้เอ็นครูทองครับ โอ้ยอันนี้ขยะครับ อันนี้เตรียมทำ เอส บี ซี ครับ มาครับ เก้าสิบเอ็ด บวก อี เอฟ ไอ จี เอส ครับผม เก้าสิบเอ็ด บวกครับผม เอาตำแหน่งก่อนแล้วกันครับ จัดไป เอาเฮียลืมไปว่ามันต้องขยับมาจอนี้ด้วย ลำบากเหลือเกิน ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ซี เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู เหรอ ใครว่า อาร์ ดับเบิลยู ขอซาร่าเหอะวะ เอาซาร่าเหอะ มีใครบ้างว่า อาร์ ดับเบิลยู เดียบี้ ซาร่า โรดิโก้ ดิมาเรียมัน ซี เอฟ ไม่ใช่เหรอ มามาดูซาก้า เมสซี่ โอ้โหเฮียแต่ละชื่อ เอามีตัวกากๆไหม เอาแบบตัวกากๆมีไหม อาร์ ดับเบิลยู ตัวกากมีไหมครับ กูจะได้เตรียมใจไว้ ไอ้เหี้ย กูจะได้เตรียมใจไว้ กาลิชาจีนแดงมันเลทถึงเหรอ เก้าสิบเอ็ด เซฟเฟซ่ามันถึงไหม เก้าสิบเอ็ด อันนี้มัน เก้าสิบเอ็ด บวกนะครับ อ๋อ เมสซี่มัน เอส ที ใช่ไหม โอเค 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 ได้ งั้นแอบดูเลยแล้วกันครับ แอบดูเลยแล้วกัน งั้น ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวกดผิด อาร์ ดับเบิลยู เอาตัวซ้ายก่อน คาซิเมโร่ครับ โฟฟาน่า และ อาร์เซนอลว่ะ มามาดูซาก้าว่ะ ถือว่า ถือว่าห่วยที่สุดใน list รายชื่อเรา แต่ก็โอเคนะ ก็ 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 ก็ยังดีครับ ก็ยังดี ได้ใช้แน่นอน ก็ยังดีครับ ได้ใช้แน่นอน ได้ใช้แน่นอน ก็ยังดี ก็ยังดี อีกใบหนึ่งครับ เอาทีมชาติแล้วกัน จัดไป โปแลนด์ฝรั่งเศสเยอรมัน เหี้ยไม่ค่อยดีเลยว่ะฝรั่งเศสอ่ะมันกว้างเกินครับโปแลนด์นี่เชสนี่ ถ้าเลวานก็จะขอบพระคุณมากแต่คิดว่าน่าจะเชสนี่ น่าจะเชสนี่ คิดว่าน่าจะเชสนี่ฝรั่งเศสมันกว้างมากครับ โอเค แอบดูแล้วกันนะ ดูครับ เฮ้ยเลวานว่ะไอ้เหี้ยเลวานครับ เยอรมนีเป็น เสน่ห์และฝรั่งเศสเป็น ใครว่าเสื้อดำ ครวดไอ้เหี้ยเลวานว่ะ เอ้ยโอเคอยู่ โอเคอยู่ไอ้เหี้ย โอเคอยู่ครับ เลวานซากะไอ้เหี้ย เฮ้ยโอเคอยู่โอเคอยู่ โอเคครับ ขออนุญาตโปรโมทกลุ่มสักนิดนึงนะครับผม กลุ่มนี้ชื่อ อี เอ Sport เอฟ ซี Community by กอลา FIFA 23 เป็นกลุ่มของผมเองนะครับผมอยู่บน Facebook นะ กลุ่มนี้หลักๆก็จะมีการแบบรีวิวนักเตะนะครับผมรีวิวแผนเอ่อเรื่องของเทคนิคการเทรดนักเตะเก็งกำไรอะไรต่างๆ ซึ่งผมจะเป็นคนลงรายละเอียดเองนะครับผมซึ่งเป็น Exclusive นะ อาจจะไม่ได้โพสต์ที่เพจหรือไม่ได้โพสต์เป็นคลิปใน YouTube ต่างๆนานานะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับผมก็สามารถไปกดเข้ากันได้นะครับผมหรือเข้าตามชื่อนี้ก็ได้เลยครับผม อี เอ Sport เอฟ ซี Community by กอลา FIFA 23 Search ได้เลยครับผม